เพื่อนๆวันนี้เรามาผัดเห็ดน้ำมันหอยกันค่ะแนนใช้เห็ดสีน้ำตาลซึ่งมีรสชาติแตกต่างจากเห็ดสีขาวเห็ดสีน้ำตาลจะอร่อยกว่าแล้วก็นิ่มกว่าค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้มีกระเทียมสับมีต้นหอมหั่นหยาบๆมีน้ำมันสำหรับปรุงอาหารน้ำเปล่าส่วนน้ำซอสที่แนนผสมมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเกลือพริกไทยน้ำตาลเดี๋ยวเรามาต้มเห็ดกันค่ะก่อนที่เราจะนำเห็ดไปผัดแนนจะต้มเห็ดก่อนนะคะน้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไป1ช้อนจากนั้นใส่เห็ดลงไปต้มต้มประมาณสัก2นาที ตอนนี้แนนต้มเห็ดได้2นาทีแล้วนะคะก็ตักขึ้นเลยขึ้นเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปราดน้ำเย็น เราก็นำเห็ดมาราดน้ำเย็นแค่แป๊บเดียวพอสะดุ้งนะคะตอนนี้เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็นำเห็ดที่เราต้มเมื่อกี้ลงไปผัดนะคะ พอเราผัดเห็ดไปได้สักพักหนึ่งแนนก็จะใส่ต้นหอมลงไปผัดนะคะ ตามด้วยปรุงรสนะคะด้วยน้ำมันหอยนะคะ3ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลเกลือ พริกไทยอย่างละ1ช้อนชานะคะเราก็จะใส่น้ำผสมลงไปนะคะ ดูจากสีสันนะคะรสชาติทั้งหอมทั้งนัวเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงนะคะ รสชาติอร่อยนัวกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆสุกแล้วนะคะปิดไฟเลยค่ะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆผัดเห็ดน้ำมันหอยร้อนๆค่ะ ชิมค่ะเพื่อนๆ อร่อย นุ่มหอม กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเมนูนี้ ทำง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แนนลาไปก่อนนะคะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย